ราดสักนิดนึงนะครับนี่โอ้โหคนสักนิดนึง นี่เป็นไงครับ โอ้โหนี่ครับเดี๋ยวลองดู ชิมน้ำก่อน อือหือ ผ่านครับ สวัสดีครับวันนี้ผมจะทำไก่ต้มพันล้านนะครับติดตามวันนี้มาบุกผมจะพามาบุกนี่ซุ้ม นี่ซุ้มนะครับ โชคพนาไก่ชนนะครับ วันนี้ต้องเสร็จเราหนึ่งตัวนะครับติดตามดู เมนูวันนี้ วันนี้เรามาแอบนะครับแอบหรือหรือยังไงดี มา ขโมยไก่ดีไหม หยิบเฉยๆดีกว่าอุ้มเดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูตัวก่อน มูลค่าพันล้านนะครับ นี่ พันล้านเรา ไม่ขายนะครับเพราะไม่มีคนซื้อนะครับเลยต้มกินวันนี้นะครับ นี่ครับ พี่น้อง ไก่ตัวนี้นะครับมูลค่าพันล้านนะครับ แต่เราไม่ขายเพราะว่าไม่มีคนซื้อวันนั้นฉะนั้นวันนี้ก็ต้องลงหม้อ นะครับให้พี่น้องผมกินนะครับเดี๋ยวติดตามดูว่าผลการต้มจะมีอะไรนะครับต้มไก่สมุนไพรหรือจะแบบอีสาน นะครับแต่กัญชงกัญชาเราไม่ใส่นะครับเราโอ้โหร้องนะครับ พร้อม นี่นะครับเครื่องต้มไก่นะครับผักเผือกนี่มีต้นหอมผักชีนะครับ นี่ผักชีไปเรื่อยนะครับ นี่หอมแดง หอมขาวนะครับ ใบมะกรูด ข่า ตะไคร้พริกเดี๋ยวผมจะไปคั่วนะครับวันนี้ต้องโรยด้วยพริกคั่วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดู นี่นะครับเมนูอาหารว่างนะครับกับแก้มชั้นดีนะครับกับแก้มรอต้มไก่นะครับแหนมจากเชียงรายนะครับมีกระเทียมมีพริกนะครับโอ้โหผมแนะนำเลยเมนูนี้จังหวัดเชียงรายนะครับอำเภอพานเท่านั้น นี่นะครับเราก็ต้องคั่วนะครับ เขาเรียกว่าคั่วพริกให้หอมนะครับวันนี้เหมือนจะใส่ต้มคล้ายๆต้มโค้งอะครับต้มยำไก่เป็นต้มโค้งหน่อยเพราะใส่พริกสดมาหลายหลายเมนูแล้ววันนี้ขอ นี่นะครับอ่า นี่ ต้องทอดให้นี่หน่อยนะครับเอ่อบางคนเขาเรียกคั่วนะครับ นะครับเรามาดูขั้นตอนการทำนะครับนี่วัตถุดิบเรานี่ ไก่พันล้านของเรานะครับที่ให้ดูตอนแรกๆนี่ครับไก่พันล้านเราทำมาแล้วเราสับให้ท่านเรียบร้อยนะครับต่อมานี่ ต่อมาเครื่องปรุงนะครับนี่มาดูเครื่องปรุงก่อน รสดีนะครับเกลือนี่เกลือนะครับ ผงนัวนะครับผงนัวนี่ก็มาดูมาดูใกล้ๆหน่อยนี่มาดูใกล้ๆติดตามหน่อยนี่นะครับ ต้นหอมผักชีนะครับกระเทียมพริกนะครับใบมะกรูดพร้อมแล้วใบมะกรูดนะครับ อันนี้ก็คืออะไรเนี่ยผักชีไปเรื่อยนะครับ หอมแดงนะครับหอมแดงซอยเรียบร้อย ข่าตะไคร้พร้อมนะครับเดี๋ยวมาดูกัน เริ่มต้นนะครับเริ่มต้นเลยอ่าเริ่มต้นเลยนะครับเริ่มต้น เกลือนะครับเกลือน้ำเดือดแล้วตอนนี้น้ำเดือดแล้วเกลือใส่ไปก่อนนะครับใส่เกลือไปก่อนนะครับใส่เกลือเสร็จปุ๊บนี่อ่าต่อมาด้วยนี่เลย ตะไคร้ครับตะไคร้นะครับตะไคร้ข่านะครับเราต้องใส่เครื่องก่อนเพราะพวกนี้มันคาวนะครับใส่ดักคาวก่อน นี่กระเทียม นี่ใส่ไป กระเทียมนะครับนี่กระเทียมนะครับ หอมแดงนะครับใส่เข้าไป นี่นะครับหอมแดงเราต้องใช้หอมแดงไทยนะครับ หอมแดงไทยเท่านั้นถึงจะรสชาติหอมนะครับทิ้งไว้สักครู่หนึ่งเดี๋ยวรอน้ำเดือดอีกสักนิดนึงนะครับนี่ยังยังไม่ขึ้นดีเดี๋ยวรอสักนิดนึงแล้วเราเอาไก่ลง นะครับ เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับ นะครับตอนนี้น้ำเราเดือดแล้วกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วตอนนี้เราก็ใส่ไก่ลงไปเลยนะครับวันนี้มือเลยดีกว่านะครับขอบ้านๆหน่อยวันนี้บ้านๆนิดนึงนะครับโอ้โหมันจะหกใส่มันจะกระเด็นใส่ผมแล้วนะครับตอนนี้ อืม นะครับดูกันนะครับ ใครทำตามก็ระวังหน่อยครับน้ำมันร้อนนะครับอย่าเล่นกับไฟนะครับ วันนี้เล่นกับน้ำน้ำร้อนมากนะครับเต็มหม้อเลยครับวันนี้ นี่เต็มหม้อนะครับวันนี้ครับโอเค นะครับวันนี้ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็ปิดฝานะครับรอให้มันเดือดพอมันเดือดเสร็จปุ๊บ ชิมน้ำดูอีกทีเดี๋ยวเราปรุงขั้นตอนสุดท้าย ตามดูนะครับ ครับตั้งแต่เราไก่ลงหม้อไปนะครับเนี่ยผมคิดว่าสุกแล้วแล้วมาดูกันว่าจะใช้ได้หรือไม่ใช้ได้แต่ผมคิดว่ามัน เปื่อยได้ที่แล้วสุกแล้วนะครับมาดูโอ้โหโอ้โหเดือดสุดยอดครับดูดิความงวดของน้ำนะครับดูดูดูเนื้อโอ้โหเปื่อยแน่นอนนะครับสุดยอดแน่อ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะตักชิมให้ดูนะครับ โอ้โหนี่นะครับนี่โอ้โหดูแต่ละสัดส่วนนะครับนี่ สุดยอดนะครับดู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  นี่โอ้โหเครื่องเราเต็มที่นะครับเครื่องเต็มที่ อ่าเดี๋ยวตักให้ดูนะครับตักให้ดูอ่า เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยตักแล้วปุ๊บนี่นะครับ อ่านี่มาดูมาดู ขาดไม่ได้เลยนะครับ ผักชี นะครับผักชี ของต่างๆนะครับต้นหอมผักชีโรยลงไปนะครับพริกนะครับนี่โอ้โหนี่นะครับนี่โรยลงไปเดี๋ยวเรามาคนกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะชิมให้ดูนะครับนี่ นี่ราดสักนิดนึงนะครับนี่โอ้โหคนสักนิดนึง นี่เป็นไงครับ โอ้โหนี่ครับเดี๋ยวลองดู ชิมน้ำก่อน อือหือ ผ่านครับ มีความอร่อยในตัวของเนื้อไก่เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูนะครับเดี๋ยวขอชิ้นเล็กๆหน่อยร้อนร้อนมากเลย อือหือ ร้อนมากเลย เอา ชิ้นนี้นะครับ ว่าจะไม่ชิมให้ดูแล้วมันร้อนนะครับแต่ก็ต้องชิมหน่อยโอ้โหเอาเอาอย่างนี้เลย อือหือโอเคครับร้อนโอ้โหอร่อยแต่ร้อนเปื่อยมากนี่นะครับโอ้โหดู อืมสู้ฟันเลยอร่อยเปื่อย อือหือ สุดยอด เยี่ยม ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับติดตามพวกผมและพี่น้องอย่าลืมครับวันว่างๆของเฮียโชคนะครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ ต้มไก่พันล้านนะครับนี่นะครับอย่าลืม เฮ้ยดู สุดยอดครับเมนูนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ